ต่อมาไม่รู้จักการตั้ง stop loss ครับ stop loss คืออะไรครับ จุดตัดขาดทุนครับ เวลาเราเข้านะครับ คุณจำไว้นะ ทุกไม้มีโอกาสโดน stop loss ทุกไม้มีโอกาส SL เสมอจำไว้ ทุกไม้มีโอกาส SL การที่คุณไม่ตั้ง stop loss ครับ มันทำให้คุณไม่สามารถบริหารความเสี่ยงได้ ผมยกตัวอย่างนะครับ วันนี้สมมุตินะ คุณจะยอมขาดทุน 50 เหรียญ หรือคุณจะยอมขาดทุน 200 เหรียญครับ ถ้าเลือกได้คุณคงเลือก 50 นี่แหละคือการตั้ง stop loss อย่างน้อยขาดทุน 50 ดีกว่าขาดทุน 200 ครับ ผิดทางก็คือผิดทาง แล้วคุณจำได้ไหมครับ demand supply ที่ผมสอนครับทำไมผมมี stop loss ครับทำไมล่ะครับ ถ้าไม่มีผมไม่พูดนะ เพราะถ้าเมื่อไหร่ก็ตาม ตรงนี้โซน demand คือโซนอะไรครับ โซนที่มีแรงซื้อของรายใหญ่ แล้วถ้าแรงซื้อของรายใหญ่มันทะลุอ่ะ มันไม่ใช่หรือไหมมันเปลี่ยนหน้าเล่นได้เลยอ่ะ เพราะโซนที่โคตรแข็งแรงรายใหญ่เขาคือรายใหญ่ทั่วโลกแม่งโกยก็โซนเนี้ย แต่มัน stop loss อ่ะมันแหกอ่ะแสดงว่าไงไม่ใช่ละ มันควรจะเปลี่ยนหน้าเล่นแล้วถูกไหมครับ แล้วพอมันก็ไหลลงเลยนะ ถ้าเกิด stop loss แต่ละครั้งอ่ะ คือเวลาผมตั้ง stop loss อ่ะโอเคผมมีขาดทุนนะ แต่ขาดทุนปุ๊บ ผมรู้สึกดีใจนะที่ผมขาดทุน เพราะผมขาดทุนอะสมมติผมขาดทุน 3,000 เหรียญ แต่ถ้าเกิดผมไม่ตั้ง stop loss ตรงนั้นอ่ะ50,000 เหรียญก็หายไปเลยนะครับ ผมยอมขาดทุน 3,000 ดีกว่าขาดทุน 50,000 เนี่ยคือความสำคัญของการตั้ง stop loss ครับสำคัญมาก ทุกแผนที่คุณเทรดต้องมี stop loss นะครับ